เป็นจังไดเนาะเป็นแต่ได้กินหน่วยวะเนาะกล้วยนี่ก็ได้
แม่นหยังล่ะบุญนำโชค คือมายืนโยกต้นกล้วยอยู่จั่งซี้
ฮะ เอาสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ครับผมสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ ที่มาเบิงนี่นะบ่
จ้ะ
ความหมายนี่ สิมาเว้าอันหนึ่งให้ฟัง
อิหยังอีก
มือว่านนี่นะไปเบิงทีความหมายอยากได้ที
จ้ะ
เออแต่ทีบ่หลายดอก ทีประมาณงานหนึ่งนี่ละ
จ้ะ
ว่าสิเอาไว้เฮ็ดกระท่อมไว้นะเฮ็ดกระท่อมไว้ถ้านอน
ไปเบิ่งที่อยากได้ที่แต่บ่มีเงินซื้อที่
เออกันนั่นละความหมายนะ
<laughs>
บาดนี้นะไปย่างเบิงนี่ ซึ่งที่ตรงนั้นนะครับ ที่ตรงนั้นคือบุญนำโชค เห็นตั้งแต่ยังสมัยแต่ปีนถังไอติมอยู่พุ่นน่ะ
อืม
เอาเอาง่ายๆว่าเกิดมาแต่เด็กน้อยนี่ก็เห็นแล้ว ซึ่งในที่นั่นนะมันมีโพน
จ้ะ
เป็นจอมปลวกอยู่ตอนตอนแรกๆนะเป็นจอมปลวกบ่ใหญ่เพราะว่าตอนน้อยๆเคยไปแล่นเล่นอยู่
จ้ะ
บาดนี้นะทิ้งระยะมานี่ยี่สิบสามสิบปีมาเนี่ยโพนมันกลายเป็นไง
จ้ะ
อ่าเป็นโพนใหญ่มือว่านนี่เลยเข้าไปย่างเบิงที
อืม
ว่าสิไปถามไอ้ให้ผมผ่อนได้บ่อีหยังสินะแปดหมื่นน่ะ
จ้ะจ้ะ
อ่าสิผ่อนเดือนเท่าใดหยังทีบ่ใหญ่ดอก เสียไว้เฮ็ดกระท่อมเออไว้ถ้าเวลาถ่ายคลิปมามีเมียหรือว่าออกมาถ่ายคลิปน้ำบานจังซี่เอาไว้ถ้าพักผ่อน
จ้ะ
บาดนี้ไปย่างเบิ่งแล้วนี่ เป็นจังไดรู้วะ
เป็นจั่งใดล่ะ
มันหก
<chuckles>
เออ
ก็สิแม่นอยู่ล่ะติ เพราะว่ามันเป็นที่เปล่าแม่นบ่
บ่แมนบ่แมนอันนั้นเว้าเล่น
จ้ะ
ความหมายกลับไปฝัน
อืม
อ่ากลับไปฝัน เอาจังซี่ขั้นสิยืนเว้าจังซี่มันก็บ่เห็นภาพ
จ้ะ
เออมันบ่เห็นภาพเดี๋ยวสิพา เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่นี่ย่างไปเบิ่งกันเลยสิซี่ให้เบิ่งทีละจุดทีละจุดเลย
จ้ะ
นะครับ แล้วบัดนี้ที่เลขนะในความฝันนะเลขมันแววเข้ามาอ่าเลขมันแววเข้ามาในหูบุญนำโชคนี่
อืม
บอกเลยว่าสามตัวหางเดียว
ปาดโธ
อ่า
่
ก็เลยคิดว่า เอาเด้อคันเจ้าที่เจ้าทางแมนอีหลีคันแมนตัวนี้เด้อโพ่นนี่สิเก็บไว้
จ้ะ
เออโพ่นนี่สิเก็บไว้ แต่คันบ่แมนน่ะเฮ็ดจังใดฮู้บ่
<chuckles> จั่งใด
ลาบเป็นหน้ากองนะครับโพนเนี่ย
จ้ะ
อ่าเดี๋ยวสิพาไปเบิง
จ้ะ
เอาไปเบ้าโดนแล้วไปเอานี่แหละครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ครับนี่แหละพื้นที่ที่บุญนำโชคว่านะนี่ มันบ่ใหญ่ดิ เอฟ ซี ครับ นี่มันสุดแค่ก่อไผ่เนี่ยครับ ที่มันสุดแค่ก่อไผ่นี่ ที่มันประมาณงานหนึ่งนี่ล่ะเออแต่ที่มักนี่ที่ว่าสิถามซื้อเพิ่นนี่คือ นี่มันมีต้นไม้ไหมต้นไม้ขึ้นบุญนำโชคว่าสิเฮ็ดกระท่อมน้อยไว้ถ้าถ่ายคลิปถ่ายหยังกันสิหุยอิหยังกันน่ะเอ้า <laughs> โอ้ยตกใจเบิดวันมันผี เออ ผีจังไหนคือสิใส่แมสสันนี่เออ
พี่ยันที่โควิด
เออ เห็นในเมืองผีมีโควิดอยู่บ่ โอ้ยตกใจเบิด เซียนม่วนแจ้งวัฒนะครับกำลังถางป่าเอาเฮ็ดหยังถางป่าอย่างนั้นนะ เออเอาปล่อยเพิ่นถางไปนั่นละ อ่าเดี๋ยวสิเว้าให้ฟัง ว่า เป็นจังไดนะครับ ซึ่งมื้อวานนี่นะครับบุญนำโชคก็ได้มาเดิน มายางอยู่นี่ล่ะกับ แม่บุญนำโชคนี่ล่ะก็คือเซียนม่วนน่ะล่ะเออมายางเบิงแล้วก็มาซี่เบิงตรงนั่นตรงนี้ นะครับ แล้วมันสิมีสางสางเก่านะครับสางเก่าอยู่ไอ้นาสิอยู่หลังเซียนม่วนนี่ล่ะไปเดี๋ยวสิพายางไปเบิง เป็นสางเก่านะครับ ย่างดีๆเด้อแก้วก็ได้หลาย บ่ต้องถามหาเซียนซองนะครับเซียนซองอยู่ข้างหลัง ว่าแต่เห็นทายผู้เดียวถามหาเซียนซองโหลด เอฟ ซี ก็ได้ นี่ โอ้ยหกหกเออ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  อุ้ยนี่นี่หมากันนี่ระวังเด้อนี่ปักส่งดีดี เอา แม่ เขามาทางได้ขออนุญาตเพิ่นบ่นี่บ่ได้บ่ย่านเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นบ่
เอ้า เพิ่นสิอันนี้เฮ็ดหยังเพิ่นเพิ่นสิไปเฮ็ดหยังให้เพิ่นแฮ่งดีตัว
ตรงใดก่อนที่ว่าสร้างนะ
นั่นคือหม่องหญ้าสูงๆ
โอ้ตะกี้มันเป็นสางเก่านะครับ เอฟ ซี สางเก่าอยู่นี่ เออ เพิ่นถมบาดนี้นะเห็นได้ยินว่านะครับ คันสมมุติว่าสิเฮ็ดกระท่อมเฮ็ดเฮียนเฮ็ดหยังนะใส่หม่องเป็นสางเก่าหรือว่าบ่อน้ำเก่าจังซี่นะก็คือ ต้องให้หมอมาสูตร บ่บ่แม่นบ่แม่นหมอพยาบาลนี่ครับหมายถึงหมอหมอสูตรนี่นะหมอทำขวัญนี่นะ มาเว้าอ่ามากล่าวนะครับ อืมค่อยสี่สิบ อ่าปลุกเฮียนปลุกซ่านอยู่ได้ อ่าเป็นพ่อจำพ่อนี่ละอ่าให้เพิ่นมาเว้าให้ แต่ คุณพ่อคุณแม่น่ะสิรู้ดีนะครับคันอยู่ในแถบทางอีสานน่ะ เออสิรู้ดีอยู่ดอกว่าคันเฮ็ดเฮียนใส่สางเก่าใส่ บ่อน้ำอิหยังจังซี่ต้องเอิ้น เพิ่นพ่อจำมาสูตรอ่าหมอสูตรมาสูตรก่อน นี่ละมื้อวานนี่บุญนำโชคย่างมาตรงนี้ละ ย่างมาตรงนี้ละก็คุยกับเซียนม่วนนะครับว่า ตรงนี้มันเป็นสางดีจังสั้นจังซี่เสร็จปั๊บ บุญนำโชคก็เลยย่างมานะครับ ย่างมาย่างมานี่มายืนอยู่ตรงนี้นะโพ่นนี่โพ่นนี่ นี่มายืนอยู่ตรงเซียนม่วนยืนอยู่นี่ละ เออ นี่เฮ็ดนี่คือให้เห็นภาพโลด โอ้ยต้นหมากอันนี้ก็หลายหลาย นี่ ปั๊บบุญนำโชคมายืนอยู่นี่ละ นี่ นี่มายืนอยู่ตรงนี้ อ่าบาดนี้กา มือว่านนี่คือยืนเบิงเสร็จปั๊บคิดขึ้นได้ว่าโพ่นนี่นะนี่จอมปลวกไงนี่ ตะกี้นะตาตาสมัยบุญนำโชคเป็นเด็กน้อยมาแลนเหรียญอยู่นี่นะ คือมันมันใหญ่กว่ากำปั้นน้อยเดียว เออ เอาง่ายๆว่าประมาณซ้ำเพียงเขานี่ล่ะนี่นี่จอมปลวกนี่ ย่างเข้าไปใกล้ๆได้ป่ะนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวพาคุณพ่อคุณแม่เข้าไปเบิ่งใกล้ๆก่อนเอาบาดนี้
ไปโลดสิเก็บออกให้ดอก
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อครับเด้อ นี่ นี่จอมปลวกนี่ นี่โอ้ใหญ่เติบนะครับ เอฟ ซี ครับ นี่ โค่นหมักใหญ่เลยนี่ เอาไง เพียงเพียงข้างบุญนำโชคนะครับคันบุญนำโชคไปยืนอยู่ใกล้นี่ บุญนำโชคสูงร้อยร้อยเจ็ดสิบเอ็ดร้อยเจ็ดสิบเพียงข้างบุญนำโชคครับ อ่าโพ่นนี่ บาทนี่ครับบาทนี่เอากลับกล้องก่อนเด้อบาทนี่อ่า บาทนี้บุญนำโชคก็เลย มาเบิ่งแล้วคือกลับไปฮอดบ้านแมันบ่ครับผมกลับไปฮอดบ้านเมื่อคืนกะส่งง่วงๆหลายนะครับง่วงแห้ง เอาง่ายว่านอนตะเวนนะครับ นอนตะเวนเสร็จปั๊บ ฝันนะครับผม ฝันแต่ในความฝันนี่เป็น เป็นคือจังมายืนอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นคือจังมายืนอยู่ตรงนี้เสร็จแล้วก็ชับชับชับว่าสั่นเอาจะพึ่งทางนะ เออเป็นเป็นคือจังมายืนอยู่ตรงนี้ครับบาดนี้ เป็นแววแววมาในหูนะครับเป็นแววแววมาในหู อ่า เสียงเลขเนี่ยเป็นเป็นคือจังคนเว้าเลขเว้าอย่างนี้แววมาในหูนะครับ สามห้าหกว่าสั่น เออ สามห้าหก ที่บุญนำโชคได้ยินอยู่ในความฝันน่ะ เออก็เลย ตื่นขึ้นมาถามเซียนซองได้เลย ตื่นขึ้นมาตอนตีสองเซียนซองยังถามว่าเอาเธอตื่นขึ้นมาหยัง ความหมายย่านย่านจำเลขบ่ได้ ตื่นขึ้นมาแล้วก็ไปจดไว้ครับไปนั่งกดโทรศัพท์พักหนึ่ง ตื่นมาตีสองกับไปนอนไม่ประมาณตีตีสี่นะครับมาทบทวนความฝัน นะครับ ก็เลยว่าเสี่ยวเรื่องนี้มาเว้าให้คุณพ่อคุณแม่ฟัง ทานะครับ ทาโชคดีไปน้ำกันบุญนำโชคสิติดไว้อยู่อ่า จากร้อยคูณร้อยเนาะสามห้าหกนี่
โอ้ยท่านได้ตัวตรงอ่ะหลายบาทอยู่เด้
กระหลายบาทเอาง่ายๆว่าได้ซื้อทีเลยล่ะ อ่าสิบ่ได้ผ่อนเพิ่นน่ะนะได้ซื้อทีเลยล่ะร้อยคูณร้อยนี่ สามห้าหกว่าสั่น หางเดียวเลยบอกบุญนำโชคมาน่ะ ขั้นเขานี่ขั้นเลขตัวนี้เขาเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ บุญนำโชคคิดว่าสิเก็บโพ่นนี่ไว้ นะครับ แต่ถ้าบ่เขานี่แปลนทันทีนะครับ อ่า
เก็บไว้ยังไว้ตะคอเลขต่อ
ขั้นเลข แมน เอ้า เพิ่นอาจสิเป็นโพ้นท่องก็ได้ที่บุญนำโชคโอ้ยบ่แม่นเซียนซองเออเอาบ้านนี้เป็นบ้าหลายเว้าหัวซื้อเจ้าของบัดนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวถามแน่อันเสียงแว่วมาน่ะเป็นแม่หญิงหรือผู้ชาย
เออ อ่าเป็นทั้งผู้หญิงผู้ชายเหมือนแบบว่าบุญนำโชคยืนอยู่ตรงเนี้ยแล้วก็จะมีคนมาหา
อืม
คนสิเขามาหาตรงนี้บ่ตรงนี้บ่ยังสินะ
อืม
เออ
แล้วเพิ่นเว้าเลขกันจั่งซี้บ่
แมนแมน เออได้ยินมาสามห้าหกว่าสั่น โอ้ได้ยินดังสี่แล้วกับ คือปล่อยผ่านบ่ได้ ปล่อยผ่านบ่ได้เลยคุณพ่อคุณแม่บุญนำโชคเลยต้องเอาเรื่องเล่ามาเว้าให้ เอฟ ซี ฟังคุณพ่อคุณแม่ฟังนะครับ ถ้าได้โชคดีโชคหมานนำกัน ถ้าได้มาซื้อที่ให้บุญนำโชคนะความหมายนะเออเว้าตรงๆรถเนี่ย สามห้าหก เจอแท้ๆบุญนำโชคสิติดไว้แท้ๆร้อยคูณร้อย แต่ถ้าบ่ออกสามห้าหกรับประกันได้ว่าแป่นแท้ๆนะครับ สำหรับ อ่าโพ้นปวกจอมปลวกนี่นะครับ เอา กะคุณพ่อคุณแม่ก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับอ่าบุญนำโชคกะเอาความฝันมาเว่าให้เป็นแนวทาง ก็บ่ได้รับประกันดอกเออว่ามันสิเข้าว่ามันสิมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับบ่ได้รับประกัน ถ้ามักกะจัดขัดกะผ่านนะครับ เออ กะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี่เนาะเดี๋ยวสิได้ไปยืนหมองอื่นทั้งเซียนม่วนสิได้ถางสันดิเออเพิ่นยังบ่ขายอยู่มาถางก่อนแล้ววะนี่เป็นนังค่อยเป็นกลางสั้น
ตอนไก่เลขออกแล้วเด้
เออ
ถ้าเลขนี่เขาก็จะได้จัดปั๊บหล่นแล้ว
โอ้ เอาเนาะ เออ ลองเบิ่งเด้อคุณพ่อคุณแม่ลองเบิ่งกันมักน้ำบุญน้ำโชคกะ ยองมันหลด เนาะจังไดกะเอาไว้ซ้ำนี่ครับคลิปนี้เจอกันคลิปหน้าครับ เอฟ ซี ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ